โยรัชดา เรื่องรถไว้ใจผม
Air Carrier Color Smart รับประกันยาวนาน สิบ ปี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคัมภีร์วิถีรวยนี
โอ้โห วันนี้ดูแปลกตาไปบ้างนะจ๊ะพี่จ๋า
่ มาพร้อมกับ แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ พี่โอไม่มาส่งน้องฝนมาแทนนะคะ
โอ้สดใสเหมือนเดิมสดใสยิ่งกว่าเดิมด้วยบอกตรงๆนะฮะ
น้องฝนมา <laughs> ก็อยู่กับคุณดรีมและคุณผู้ชมกันนะคะแน่นอนค่ะ
ครับ
ก็ต้องมีเรื่องราวดีๆมาฝากกัน
ใช่โดยเฉพาะ
และยิ่งวันนี้
วันนี้เปิดประเทศ
หนึ่งพฤศจิกายน
เปิดประเทศแล้ว
เปิดประเทศแล้วทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าการดำเนินการต่างๆ
ครับ
ก็กลับเข้าสู่ปกติแล้วการท่องเที่ยวต่างๆด้วย ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยได้อย่างดีเยี่ยมแล้วนะคะ และโรงเรียนก็เปิดแล้วด้วยค่ะตอนนี้
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆโดยเฉพาะแน่นอนว่าเรื่องของการทำธุรกิจก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปแล้วก็
เออ ดำเนินต่อไป
มีโอกาสที่จะเติบโตได้มากขึ้นกว่าเดิมนะพี่ฝนนะ
ใช่แล้วค่ะ
โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหาอาชีพพี่ฝนคือในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนว่าโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยมันทำให้หลายธุรกิจเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน
อ่า
และหนึ่งธุรกิจที่เรียกว่าเติบโตสวนกระแสเป็นอย่างมากในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั่นก็คือธุรกิจประกันพี่ วันนี้เรามีหนึ่งตัวอย่างครับสำหรับใครที่มองหาอาชีพใหม่ๆที่จะทำให้คุณนั้นมีความมั่นคงทางการเงินมีความมั่นคงทางชีวิตนั่นก็คืออาชีพตัวแทนประกันชีวิตวันนี้เรามีตัวอย่างของผู้หญิงเก่ง
อืม ค่ะ อืม
working woman ที่ยอมลาออกจากการเป็นพนักงานบริษัท
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
และมาหาความมั่นคงโดยการใช้อาชีพตัวแทนประกันชีวิตเขาจะช่วยได้อย่างไรไปติดตามในช่วง Start Up Thailand ครับ
เย้
Start Up Thailand สนับสนุนโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไป
คุณเนกนกวรรณแซ่ลิม สาวสวยมากความสามารถ ตัดสินใจลาออกจากอาชีพวิศวกร เข้าสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิต ด้วยเหตุผลที่ว่าอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเป็นอาชีพที่กำหนดชีวิตของตัวเองได้ ทั้งค่าตอบแทนและรูปแบบการทำงาน ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจทำให้เธอประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ในวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี และวันนี้เธอจะมาเผยเคล็ดลับการออกแบบอนาคตดีๆได้ด้วยตัวของเธอเอง
ช่วง Start Up Thailand วันนี้นะครับ วันนี้รู้สึกดีอกดีใจมาก เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นสุภาพสตรี แล้วเป็นสุภาพสตรีที่ working woman เป็นคนเก่งมาก เป็นตัวแทนคนที่อยากจะมีความมั่นคงในชีวิต และวันนี้เขาทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว แล้วสำเร็จในช่วงอายุที่น้อยมากด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
เอค่ะ
คุณเนเน่นะขออนุญาตเรียกว่าคุณเนนะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
คุณเน เมื่อกี้ผมพูดไปว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังไม่เยอะเลย ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ค่ะ ปีนี้ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
เข้าสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนานขนาดไหนแล้วฮะ
ประมาณอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
โอ้ยี่สิบสี่ปีนี้ถือว่าเพิ่งเพิ่งจะจบกันใหม่ๆเลยนะ
ใช่แล้ว เพิ่งจบ ใช่ค่ะค่ะ เนจบคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ สาขาวิชาวิศวกรรมเคมีนะคะ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ พอจบเราก็อยากทำงานตามสายที่ที่เนจบมานะคะ ก็คือวิศวะนี่แหละ เราก็เลยได้มีโอกาสไปทำงานในบริษัทที่หนึ่งนะคะ ก็เข้าไปดูแลใน Production นะคะ ฝ่ายการผลิตนะคะ จะเป็นโรงงานถุงมือที่หนึ่งของภาคใต้
ครับ
มันไม่ค่อยแบบเป็นงานที่เราชอบเท่าไหร่ ก็เลยก็เลยผันตัวเองมาเป็นเซลล์ขายสารเคมีของอีกบริษัทหนึ่ง
อืม
นะคะ แล้วก็ทำได้ประมาณ ห้า เดือนเนี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ
ครับ
ที่ได้มีการตัดสินใจเข้ามาสู่วงการอาชีพตัวแทนประกัน
จุดเปลี่ยนของมันคืออะไรครับ
จริงๆ รูปแบบการทำงานทำหน้าที่เหมือนเดิมสถานที่ที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งแวดล้อมมันจะเหมือนเดิมนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานที่ตอบโจทย์เรา เพราะว่าโดยส่วนตัวเนเนี่ยจะชอบอะไรที่มันเป็นอิสระเรากำหนดได้ ไม่ว่าจะเป็นรายได้นะคะ หรือว่าลักษณะการทำงานเองก็ดี เนเนี่ย เห็นคนใกล้ตัวคนรู้จักนี่แหละ เขาเป็นตัวแทนประกันอยู่นะคะ อายุเราไม่ได้ต่างกันเยอะเลย แต่ว่าการที่เวลาเราได้อะไรเราก็จะโพสต์ถูกต้องไหมคะพี่สื่อโซเชียลเราเห็นอยู่แล้วนะคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราติดตามชีวิตเขาทำไมเขามีชีวิตที่เราอยู่ตรงนี้แต่เขาไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามีในหลาย ๆ อย่างที่เอ้ยเราทำตรงนี้เรายังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยนึกภาพว่าถ้าเราไปอยู่ตรงนั้น เราก็น่าจะมีอย่างเขาได้อ่าอันนี้มันก็เลยจะเป็นเหตุผล support ในความรู้สึกของตัวเราเองว่าเออฉันควรจะต้องเปลี่ยนที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่คิดไว้ตอนแรก กับอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเมื่อได้มาทำ มันมีความเหมือนหรือว่าความแตกต่างยังไงบ้างครับ
แตกต่างจากงานที่เราทำอยู่เดิมมากหนึ่งคือลักษณะการทำงาน อันนี้เริ่มตรงกับความชอบเราแหละนะคะเพราะว่าตัวแทนประกันนะคะ
อ่า
ต้องเรียนแจ้งว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างอิสระนะคะ เขาจะไม่มีกรอบตายตัวว่าเราจะต้องทำยังไง อันนี้อยู่ที่เราออกแบบเองว่าเราอยากจะมีการทำงานแบบไหน เราจะทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ ขอแค่เราทำแล้วมันมีผลลัพธ์ให้เราได้ยอด ให้เราแบบไปหาลูกค้าแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเขามีประกันชีวิต ที่เดิมเนี่ยไม่สามารถกำหนดรายได้ได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นเด็กจบใหม่เราไม่มีประสบการณ์แน่นอนรายได้ที่เราได้เริ่มต้นก็เด็กจบปริญญาตรีทั่วไป นะคะต่อให้ทำ โอ ที อดหลับอดนอนยังไงก็ได้ไม่เกินนั้น ซึ่งงานตัวแทนเนี่ยก็คือตอบโจทย์มากๆนะคะเพราะว่ารายได้ไม่มีเพดานเลยในได้เคสเยอะบริษัทก็จ่ายให้เนเยอะเป็นเหมือนแรงผลักดันนะคะให้เรารู้สึกว่าเราต้อง ทำยังไงก็ได้ให้เราได้ผลงานให้เราแบบได้เงินเพียงพอต่อเดือนที่เราจะแบบเลี้ยงดูตัวเองได้นะไม่ต้องไปเป็นแบบภาระให้กับครอบครัวไหนๆเราก็ออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เรียกว่า มาไกลกว่าที่คิดไหม
ไกลกว่าที่คิดค่ะซึ่งโดยระยะเวลาสามปีที่เนได้มีโอกาสมาเป็นตัวแทนเนก็ได้รับโอกาสดีๆจากบริษัทนะคะหรือว่าแม้กระทั่งแบบคุณวุฒิที่บริษัทเขาตั้งใจจัดให้เรา
คุณวุฒิที่คุณเนบอกไว้นะครับนั่นก็คือการที่คุณเนเนี่ยสามารถขยับตัวเองขึ้นมาเป็น แอคซ่า Prime ได้ในระยะเวลาเพียงแค่สามปี
ใช่ แอคซ่า Prime ต้องแจ้งอย่างนี้ค่ะมันเป็นคุณวุฒิที่บริษัทเขาตั้งใจจัดมาให้ตัวแทนเลยเป็นเหมือนเครื่องหมายการันตีว่าตัวแทนที่เขาติด แอคซ่า Prime เนี่ยเขามีความเป็นมืออาชีพนะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้นะคะเวลาเราไปเข้าหาลูกค้าเนี่ยเราก็บอกเขาว่าเนี่ยค่ะหนูเป็น
ครับ
แอคซ่า Prime นะคุณพี่มั่นใจได้เลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทนะคะบริษัทให้สิทธิประโยชน์ค่อนข้างเยอะกับตัวแทนนะคะไม่ว่ารายชื่อลูกค้านะคะรายชื่อผู้มุ่งหวังใครที่สนใจประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะส่งมาให้เรา
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณเพราะว่ามันทำให้การหาลูกค้านะคะเป็นไปแบบง่ายยิ่งขึ้นและก็ที่สำคัญยังได้สิทธิพิเศษอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสูตรเกียรติยศนะคะนามบัตรพิเศษหรือว่าการจองห้องนะคะรับรองลูกค้า วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บริษัทจัดหามาให้อย่างเต็มที่เลย
แอคซ่า Prime อนาคตดีๆที่ไม่ต้องรอในมุมมองของคุณเนเน่คุณเนเน่มองวลีนี้ว่ายังไงบ้าง
เนคิดว่าเราเป็นคนบอกเอ่อออกแบบอนาคตเองได้นะคะและเนก็เชื่อว่ากรุงไทยแอคซ่านะคะหรือว่าคุณวุฒิแอคซ่า Prime เนี่ยสามารถทำให้สิ่งที่เราตั้งใจหรือว่าอนาคตที่เราอยากได้นะคะมันเป็นไปได้จริงๆอย่างแรกก็คือรายได้เราไม่คิดว่าเราจะมีแบบรายได้ขนาดนี้เราอายุยี่สิบเจ็ดถ้ามองเทียบกับ รุ่นเดียวกัน
ครับ
เราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะเลี้ยงดูพ่อแม่คนทางบ้านให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเราสามารถซื้อรถคันหนึ่งนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยครอบครัวเราแทบจะไม่มีรถเลยนะคะเราก็เอามาทำงานนะคะหาเงินเพิ่มเติมนะคะเราพยายามสร้างทรัพย์สินในชื่อของเราด้วยตัวของเราเองนะคะในอายุที่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอายุน้อยเราอยากจะรีบสร้างทุกอย่างให้มันได้ขึ้นมาด้วยตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกทีมขาดอยู่ไหมฮะ
<laughs> สมัครได้ค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้ยอยากจะไปเป็นเป็นเป็นสมาชิกทีมคุณเนเน่มากเลยนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเนเน่มากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์มาให้กำลังใจดีๆนะครับสำหรับคนที่ตอนนี้อาจจะกำลังท้อแท้อาจจะกำลังสิ้นหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่คุณเนเน่นำมาฝากนำมามอบให้น่าจะสร้างแรงใจได้ไม่มากก็น้อยวันนี้ขอบคุณคุณเนเน่มากนะคร
ยินดี ยินดีค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณคัะ
บขอบคุณค่รับแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับ Start Up Thailand กับผมภัทรดนัยเทศสุวรรณนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ